ตอนนี้ พระคุณเจ้าเราน้องเนนจาก โครงการ บรรพชาอุปสมบท ภาคฤดูร้อนที่วัดหนองไม้งามหนึ่ง ก็มีญาติมีโยม ออกมาร่วม ทำบุญใส่บาตร ใน วันแรก ของโครงการคือวันที่หนึ่ง ก็มีพระมีเณร เกือบเจ็ดสิบรูปด้วยกัน อย่างพระพี่เลี้ยงทั้ง <coughs> พระที่บวชในโครงการ
เครื่องปั่นไฟของ
และก็ น้องสามเณร ตลอดทั้ง แม่ชีพราหมณ์ เออ เป็นภาพที่สวยสดงดงามอลังการงานสร้างจริงๆ นะ วัดหนองไม้งาม ตำบลหนองไม้งาม อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ กับโครงการบรรพชา อุปสมบท เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ประจำปี สองห้าหกหก นะครับ โอ้โห พระเณรเยอะเลย